อนาคตที่ฉันเห็น คุณจะลืมเรื่องรถไฟฟ้าไปเลยรถไฟฟ้าจะกลายเป็นของเด็กเล่น มันคืออะไรมาดูกัน Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชยฌานเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน ซึ่งสิ่งที่ข้าพเจ้าเห็นนั้นนะครับ ก็คือหุ่นยนต์ต้นแบบหรือหุ่นยนต์นั่งขับ สำหรับทำภารกิจที่มัน ทำได้ยากหรือที่มันเสี่ยงภัยเนี่ยหรือท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆที่มันทุรกันดารเนี่ยซึ่งหุ่นยนต์เหล่านี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวนะครับ และภาพที่ผมเห็นนั้นนะครับ ก็คือหุ่นยนต์ สองที่นั่งกับหนึ่งที่พ่วงนั่นเอง โดยภาพที่เห็นนะครับ คุณภรรยานะครับ ที่ มัวชมนกชมไม้นะครับ ที่ด้านนอกนะครับ จึงเข้ามาช้ามากกว่าคุณสามีและลูกที่รออยู่ในห้องเครื่องนั่นเองนะครับ คุณภรรยาจึงเข้ามาในห้องเครื่องหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ และเหมือนว่าคุณภรรยานั้น จะอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักลอยได้นั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นก็จึงถูกดูดเข้าไปในที่นั่งข้างคนขับนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณสามีเนี่ยซึ่งคนขับเนี่ยและคุณลูกเนี่ยนั่งรออยู่ในห้องเครื่องของหุ่นยนต์แล้วนั่นเอง ทั้งนะครับ ตอนฉากจบในนิมิตนั้นนะครับ ก็เห็นหุ่นยนต์จำนวนมากๆนะครับ ถูกส่งลงไปสำรวจโลกใต้พิภพโลกใต้ดินนะครับ อย่างมีความสุขและมีความท้าทายสำหรับมวลมนุษยชาติทีเดียวนั่นเอง ซึ่งนิมิตอันนี้นะครับ ก็ชี้ว่าอนาคตของมนุษยชาตินั้นนะครับ จะมีหุ่นยนต์แบบนี้เข้ามาเยอะเลยนะครับ เรียกได้ว่า จะเข้ามาเมื่อหลังเกิดการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการสงครามดังที่กล่าวไว้ในคลิปที่แล้วนั้นนะครับ คาดว่าจะไม่หนักหนาสาหัสนักนะครับ และคงจะผ่านพ้นไปได้นะครับ สงครามมีไว้เพื่อปรับสมดุลในเรื่องของมิติพลังงานก็เท่านั้นเองนะครับ เพราะตอนนี้ มีการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลง บางเรื่องเนี่ยมันเกิดสมดุลไปแล้วเองครับ มันต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เกิดความสมดุลในเรื่องของสงครามที่มันพอเหมาะพอเจาะอีกด้วยนั่นเอง เรื่องของภัยพิบัติต่างๆเนี่ย เมื่อมีการกรองคนที่มันเหมาะสมแล้วเนี่ยก็จะเกิดให้ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีหุ่นยนต์เหล่านี้เข้ามาแทนที่ เพื่อช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายในมวลมนุษยชาตินั่นเองนะครับ แล้วคุณก็จะลืมเรื่องของรถไฟฟ้าไปเลยนั่นเองนะจบแล้วนะครับสำหรับเรื่องของอนาคตที่ฉันเห็น แล้วคุณจะลืมเรื่องรถไฟฟ้าไปเลย คืออะไร หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ